ล่าสุดค่ะเต้าดิสมาเคลียร์รูปภาพแล้วนะคะสำหรับงาน Golden Globes ค่ะ โอ้ยมาเคลียร์รูปแบบนี้น้องลิซ่าน่าจะไปงานใหม่แล้วล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามมาส่องนะคะโมเมนต์ปังๆ ลุคจึ้งๆ ของน้องลิซ่ากันได้เลย ซึ่งน้องลิซ่าก็มีทั้งสตอรี่มาลงที่ IG หน้า account หลักด้วย ภาพแรกค่ะก็จะเป็นบริเวณบันไดนะ จังหวะจับเสื้อนะคะ ด้านซ้ายเพเยอปากนิดๆค่ะมองกล้องจิกเลย ซึ่งรอบนี้นะคะ แต่งหน้าโดยแมง ช่างทำผมจางฮเยยอนค่ะ แต่ว่าสไตลิสต์นะคะ รอบนี้ไม่ใช่พี่แนนนิสแต่ยังได้ แต่ว่าเป็น Genesis Wave นะคะ ที่แต่งให้กับน้องลิซ่าช่วงที่ไปงานหลุยส์วิตตองงานดินเนอร์ X W Max ที่เขาจัดงานดินเนอร์นะคะทุกคน อ้าวรอบนี้นะ เป็นสไตลิสต์ต้องใช้คำว่าเป็นประจำปะ ซึ่งเขาก็จะมีการสไตลิสต์ให้กับ Chappell Roan น้องลิซ่าก็ใช้แคปชั่นว่า Feeling Spicy ค่ะ สวยน่ารักมากเลยเนาะภาพแรกก็ดี ต่อมาค่ะภาพ2นะคะ อยู่บนบริเวณบันไดอ้อไอชอบมาก หลายคนชื่นชมนะคะลุคนี้รองเท้าหัวแหลม ชุดก็จะเป็น Jacquemus ค่ะได้ engage เต็มๆเลยนะคะ Jacquemus แล้วก็น้องลิซ่าก็หุ่นดีอยู่แล้วเนาะไม่ได้เทอะทางไม่ได้อะไรนะคะ กระโปรงก็จะเป็นเหมือนกับจีบจีบจีบคล้ายกับตอนที่น้องลิซ่าออกงาน The White Lotus ตอนที่ LA เลยค่ะทุกคนที่เป็น after party เนี่ยนะคะ สวยมากค่ะ ต่อมาค่ะจังหวะจับที่ choker นะคะ ซึ่ง choker อันนี้เพิ่งเปิดตัวไปได้นำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ มูลค่านะคะ ที่คอก็ประมาณ 15,450,000 บาทไทยนะคะ อันนี้บ้านเบสเดลี่โฮมเนี่ยมีการเปิดเผยแล้ว ซึ่งเป็น high jewelry เป็นคอลเลคชันใหม่ที่ชื่อคอลเลคชันว่า Vimini Listless นะคะ ที่คอน้องลิซ่า เปิดตัวค่ำคืนที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นงาน Golden Globes เลยค่ะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีแหวนนะคะที่น้องลิซ่าใส่ ring Vimini คอลเลคชันเดียวกัน 196,000 บาทไทยค่ะเรียกได้ว่า high fashion ขั้นสุดเข้ากับน้องลิซ่าสุดๆไปเลย ด้านในก็จะเป็นเกาะอกต่อมาค่ะ การจัดมือต่างๆนะ การทำมือแบบว่ามือสวยอะเนาะว่าไปน้องลิซ่านะคะ อยู่ที่บริเวณระเบียงบันไดนะ แล้วก็ทำมือแบบนี้นะคะ เหมือนกับองค์ประทับลูกสาวแล้วหนึ่ง จากนั้นค่ะต่อมาก็จะมีการถ่ายอยู่ข้างนอกนะคะ จะเป็นสีสว่างขึ้นมาหน่อยเล็บก็สวยมากๆ ombre ทองทองเงินเงินนะคะ โดยพี่หวนช่างเล็บประจำแล้วก็พี่หวนช่างเล็บเนี่ยก็จะทำให้กับคุณ Chappell Roan บ่อยๆ ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งสไตลิสต์ก็แต่งให้กับ Chappell Roan บ่อยๆ เลย ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะพี่ฮวนเนี่ยก็ได้มีการมาอัปเดตรูปภาพนะคะสำหรับเล็บของน้องลิซ่าพร้อมภาพใหม่สวยมากๆใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ฝาก engage ให้กับพี่ฮวนกันด้วยนะคะ ช่างเล็บของเราเรียกได้ว่ามีแต่สไตลิสต์ช่างเล็บตัวแม่ตัวพ่อนะที่อยู่ในวงการแล้วกันค่ะ ต่อมาค่ะจังหวะเดินลงบันไดมาอ๋อสวยงามมาก ซึ่งแอดรู้สึกว่าผมวันนี้ดูคลายๆปล่อยๆตามสไตล์ชุดเลยอ่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าทำอะไรที่มันผมจัดเต็มกว่านี้นะคะ มันอาจจะไม่เข้ากับชุดหรือเปล่า เพราะว่าชุดเนี่ยมันเป็นปล่อยๆสบายๆคลายๆแต่ว่าดูเซ็กซี่นะคะ อาจจะเหมาะมากๆกับการทำผมทรงนี้นะ แล้วก็ต่อมาค่ะภาพหนึ่งนะคะ บนรถค่ะจังหวะเอียงซ้าย Oh my gosh เรียกได้ว่าดีเกินต้านค่ะน้องลิซ่า ภาพต่อมานะคะ แมงรักลิซ่าหนักมากใช่ไหมคะเนี่ยน้องลิซ่าก็มาลงรูปภาพนะคะ ตอนที่น่าจะแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ ปากก็จะอวบอิ่มมากๆเลยเนาะหน้าแบบตุ๊กตามากๆ ตากลมโตนะคะ แล้วก็มีการปัดแก้มเป็นลุคที่เบาบางมากไม่ได้ถมเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่สายฟงสายฝอแต่ว่าเป็นธรรมชาติแอชอบนะลุคนี้นะคะ ไม่ต้องถมความสายฝอให้น้องลิซ่ามากมาย ต่อมาค่ะลูกสาวอยู่บนลิฟต์นะคะ คือโซจึ้งมากเนาะลุคนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่หุ่นดีจริงเนี่ยแอดว่ากระโปรงด้านหน้านะที่เป็นจีบจีบจีบมันอาจจะทำให้เราดูเป็นคนท้องได้นะคะแม่ แต่น้องลิซ่านี่หุ่นดีอยู่ละเอาอยู่ค่ะ เห็นพี่ๆกระเทยไทยนะคะ บอกว่าลิซ่าแต่งตัวเข้ากับงานสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้ตีโจแตกต่อมาค่ะน้องลิซ่านะคะ อยู่บริเวณระเบียง น่าจะอยู่ที่ที่พักกันเนาะคือสถานที่จัดงานเนี่ยมันใกล้บ้านน้องลิซ่านั่นเองนะคะ จึงคาดว่านี่ก็คือบ้านน้องลิซ่านั่นเองเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่พักอาศัยคือคุ้มค่าจริงๆ ได้เอามาใช้ประโยชน์ในการทำงานเหมือนมีสตูดิโอส่วนตัวในบ้านเลยค่ะ แล้วก็สไตล์บ้านเข้ากับลุควันนี้มากๆเลยเนาะลุคเจ้าหญิงแบบสวยเลอค่าค่ะ ทุกคนประมาณนั้นคือเซ็กซี่มาก ต่อมาค่ะมีการโชว์เล็บเครื่องประดับนิดนึงนะคะ ประสานมือแล้วก็มีการโพสต์ปังๆ oh my god อันนี้คิดถึง Glambot เลยเนาะสวยงามมากค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็มีโมเมนต์นะคะ enjoy eating อยู่บนเตียงกินกีวงกีวีใช่ไหมนั่นเซ็กซี่มาก แล้วก็น่าจะชมทีวีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะต้ามีสตรอเบอรี่กีวีนะคะ enjoy นะคะ ต่อมาค่ะทาง IG Story นะน้องลิซ่าก็มา repost โพสที่ตัวเองลงนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการไป repost คลิปจาก Golden Globes มานะคะ ที่เป็นคลิป slow motion จังหวะเดินขึ้นบันไดหันซ้ายหันขวา ยิ้มกรุ้มกริ่มให้พี่ๆนักข่าว รวมถึงมีการไป repost คลิปนะคะจาก Entertainment ค่ะ หรือว่า E-News ที่ก่อนหน้านี้พี่โคลนะคะมีการถ่ายให้กับน้องลิซ่าสำหรับ Glambot แล้วก็มีการลงเบื้องหลังล่าสุดแล้ว มารอติดตามกันว่าท้ายปี 2026 นะคะ พี่โคลจะให้ Glambot ใครเป็นคนชนะ หรือว่าปีก่อนเนี่ยพี่เขาให้น้องลิซ่าเป็นคนชนะนะคะสำหรับ Glambot ที่ดีที่สุดนั่นเอง แล้วก็ท้ายของ story นะคะน้องลิซ่าก็มีการเซลฟี่ตัวเองผ่านหน้ากระจกด้วยค่ะหุ่นดีมากใส่อะไรก็เลิศเชิดๆนะคะ ดังนั้นก็ฝากทุกคนกดหัวใจให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะเรียกได้ว่าไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็ถือว่าเป็นการลงที่เร็วมากๆเลยเนาะซึ่งจะต้องไปงานต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือ Deadline World Tour ค่ะเร็วๆนี้นะคะณญี่ปุ่นจ้ารวมทั้งมี pop-up ของน้องลิซ่าด้วยเรียกได้ว่าลูกสาวของเราก็คือมีการเติมความสดใสก่อนออกงานนะคะเคล็ดลับความสวยแบบตัวแม่ไม่จำเป็นต้องถมต้องอะไรนะคะ แค่เติมของแซ่บก่อนไปออกงานเติมสุขภาพก็โอเคแล้วใช่ไหมอย่างไรก็ฝากลิลลี่ทุกคนนะคะ เข้าไป engage น้องลิซ่ากันด้วยนะ แต่อย่าลืมว่านี่คือลุคแรกเท่านั้นนะจ๊ะ ยังเหลือลุคที่น้องลิซ่าเนี่ยต้องขึ้นไปประกาศรางวัลรวมถึงลุคที่น้องลิซ่าไป after party ค่ะ วงเล็บไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าลงหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเกียรติมากๆที่น้องลิซ่าได้ขึ้นไปประกาศรางวัลนะคะ